เฮ้ยแบงค์มันเอากูอ่ะ เพื่อนเพื่อน
เอา
อ้าวยังรอดอยู่ สวยเอาได้อีกเอาได้อีก
บ้าเปล่า
สวย ตายซะ บอกเลย skill แม่งแรงกว่า Joker ใน ROV คือแม่งแบบ แม่งเจ๋งอะ แม่งเจ๋งกว่าใน ROV ทุกอย่างเลยเกมหานี่แม่ง แม่งเจ๋ง เจ๋งจริงไม่รู้จะบอกไงแต่เออเป็นว่ามันเจ๋งแล้วกันผมกด skill สองเล่นทำไมเนี่ย ยังไม่ชินยังไม่ชินสับเกมไปมา ขอแล้วกันคลิป จรวดที่คือโคตรแรงนะทุกคน นี่อยู่ในพุ่มใช่ไหมอืมโดนไป มามานี่ผมลงแรงนะ แรงเกมนี้ก็น่าหงุดหงิดนะหงุดหงิดพอๆกับ ROV เลย
เอาสุดนี้
โห ตาย เกิดปัญหาเล็กน้อยนะคน หายละโอ้โห อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเราไม่เห็นไปขึ้นมาโอ้โห
โอ้โหแก๊งกันอย่างเยอะ เฮ้ยกิลเดอร์เหรอ สวยละสวยละสวยละจริงสวยละจริง โอ้โหตีไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ยเบื่อวันนี้ ไม่ดูแมปเลย เสียเลย
โอ้โหผมก็ช่วยไม่ได้วะได้แค่นั้นจริงๆคือแม่ง ไม่แรงเลยตอนนี้ต้องรอเกิดก่อน skill ก็เล็งยากเหลือเกิน ต้องรอเกิดอะท้ายเกมน่าจะสู้ไหวอยู่ มาเด้ รอมีของก่อนเถอะไอ้ช้างเหรอ โอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหกดล้างแล้วไม่หาย ให้ตายดิ
ไอ้สัตว์
สวยกลับบ้านก่อนนะ
เอดิเคต้นมันเยอะไง
อ๋อ
แปดห้าเนี่ย
ไอ้ช้างนี่สุดยอดจริง
แหลมไม่เหี้ย
แหลมหลายคนอยู่นะ
อืม เล่นเล่นเล่นแหละแม่งเล่นชายไม่ชอบแหลมเลย
โอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
ตั้งแตกกันนะ
เออปล่อยแล้ว
ก็เอาการได้เอาการได้ก็โอเค
แลกๆกันไป
อ่ะ
ตายไหมตายไหมตายไหม
ชี้ก่อน
โอ้โหขนาดนี้แล้ว เพื่อนยังไม่อยู่อีก
เข้ากัน
สวย อ้าว
อืมเห็นตัวเฮียอะไรบ้าง
เออ เอาแล้วไออาต้ามันไม่เห็นเหรอวะ
แล้วเดินผ่านกูไป แล้วก็เดินผ่านกูทำไมเนี่ย
อาต้าไม่เห็นเหรอวะไอตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ยเมื่อกี้ข้างป้อมอ่ะมันเดินไปนู่นเฉย
กูไม่มีสติไอ้เหี้ย
กลับบ้านก่อนแล้วกัน รอกูเกิดก่อนกูไม่ง้อใครทั้งนั้นนะกูไล่คิวเลยอะ แต่จากจากทรงแล้วน่าจะจบเกมก่อน เรียบร้อยอาตาฮาวจัดเดินกลับมาตรงๆเดินกลับมาตรง
ต้องมาช่วยสินะ ด้วยเลือดน้อยนิด
ๆเฮ้ยโอ้โหเกือบ
เอาเฮ้ยเข้าไปตัวอีกโอ้
สวย เล่นยากว่ะ
จะเข้าตัวเด็ก แต่ถ้ามึง skill โดนไอ้ carry อะทีจะตายแล้วนะ
สวย อุ้ยโดนปะเมื่อกี้โดนนี่ว่ะ
เดี๋ยวลองป่าตาย มันอยู่มันมีไอ
แอลเหรอ
เป็นในเกียวป่าตาย
เฮ้ยทำไมตัวมันเดินไม่ได้บ้างได้บ้างไม่ได้บ้างวะงงวะ แม่มันไล่คิวกันทั้งเกมเลยวะ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
ป่าสู้ไม่ได้
ใจถึงพึ่งได้จัดแฟงเอาละเอาปะ
เอาเฮียได้แหละสัตว์ ตายตายเหี้ยเอาเองด้วย
ตายตายสวย
ความบนแหก กลายว่ากูไม่ได้เอาดาร์กสักตัว เฮ้ยยังบวกอีกเหรอ
ใช่มันยังบวกกันอยู่เลย
กูไม่บวกนะกูดันป้อม
ไอ้ยสวย สวยจัด เอาไม่ได้อะ มีคนอยู่ป่า
ตัวมังกรแบบ
โอ้โหเอาไม่เข้าเลยวะ
นี่นี่กูตีไม่เข้าเลยวะ ตายนั่น
โอ้นิดเดียวเองไม่มีใครเอาตัวกูเลยอ่ะ
ดูเลือกกูดิเอาไม่เอาอ่ะ กูก็เอาอยู่
เออ ไม่เดินมาเลยวะ ไม่ถอยเลยอะ save ก่อนดิ
กูต้อง
ไม่ได้
ต้องซัดอ่ะ
ซัดเออซัดเถอะ อ่ะขนาดนี้แล้วอ่ะ
อืม
skill กูไล่ช้ามาก
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย ผมอยู่
carry มันไล่ skill ช้าไอ้ skill ช้านี่ปกติปะวะ
ปกติปกติไม่เหมือน Joker ใน ROV
ว่า ROV มันอะไรทุกอย่างมันไวหมดเลยเนาะเหมือนเล่นไอ้นี่เลยว่ะเหมือนอารมณ์ประมาณ
ใช่ ROV มันไวใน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 มันช้า
เหมือนอารมณ์ประมาณ
แอนิเมชันมันช้ากว่า
ตอนเล่นฮอนอ่ะก็จะแบบฮอนไว ดอทเอช้าอย่างงี้ป่ะ
เออประมาณนั้น
อารมณ์นั้นเลย อุ้ยแรง
ต่อบัฟมังกร
โดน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  ตายโอ้โหไม่ โอ้กดไม่โดน
ไม่เกิดหมดแล้วลองนะ
ได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม จบได้จบได้จบได้ เดี๋ยวโป๊ไปก่อน
ไม่น่าได้นะ
โป๊ไปเรื่อย โอ้ยจะสับกู เฮ้ยแบงค์มันเอากูอ่ะ
ไปเร็วเอาไปอ้อมหลัง
เพื่อนเพื่อน อ้าวยังรอดอยู่ ยากหน่อยน้อง ยากหน่อยน้องเอาเลยเอาเลยตัวนั้นอ่ะจับมัน สวย ใส่ใส่ใส่ พูดติดอะไรเนี่ย โอ้โดนพุ่งใส่มันเก็บอันติไว้เข้ากูโดยเฉพาะเลยไอไอตัวนั้นอะ
ไม่ได้หรอกอย่าไม่กลับอีกอย่าไม่กลับอีก
เชื่อมือ Juniper เถอะ
เอาไอ้เอาเอาไอ้เหี้ยไอ้แครี่
เอาคิวเดอร์ให้
แทง
สวย
ได้แค่แน่เดมถอยเลย
เอ้ยเฮ้ยแรงแรงแรงทำไมแรงยังอ่ะ
นั่นแหละ ผมละ
อ้าว double kill ตอนไหนเนี่ย <laughs> kill เองยังไม่รู้เองไม่รู้เลยว่ามันได้ เจ็บเจ็บ เฮ้ย อันนี้จับได้ปะ จับไม่ได้เลยอ่ะ สวยเอาได้อีกเอาได้อีก
การจบไปเลยเกียรติมังกร มึงบ้าเปล่า
สวย ตายซะ
จบเลยแล้ว
จบได้จบได้ ยิงป้อมไปเลย บอกแล้วมันโหด Juniper เนี่ย Joker แม่งโหดใน ROV จริง เป็นไงบ้างทุกคนชอบกันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยคลิปหน้าเดี๋ยวผมหาตัว
คิดบล็อก
คล้ายๆใน ROV มาให้ดูใหม่ ครับเจอกันครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.